ช่วง Singha World of Speed
เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนความเร็วทั่วโลก เมื่อทีมแข่ง TGR Haas เอฟวัน Team เปิดตัวรถแข่งคันใหม่ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบหก พร้อมเปิดลวดลายรถแข่งรหัส วี เอฟ ยี่สิบหก ซึ่งหนึ่งในโลโก้ที่ติดอยู่บนรถแข่ง TGR Haas เอฟ วัน Team บริเวณวิงหลัง และบริเวณฮาโล ปรากฏโลโก้ของสิงห์จากประเทศไทย ซึ่งเสมือนเป็นการยืนยันว่า สิงห์คอร์ปอเรชั่น คือหนึ่งในผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ทีมแข่ง TGR Haas เอฟวัน Team ในศึก Formula วัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นับเป็นการเดินหน้าสนับสนุนวงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างต่อเนื่อง หลังผ่านการสนับสนุนทีมแข่งใน เอฟ วัน มาโดยตลอด อาทิ Red Bull Racing Ferrari Alfa Romeo มาจนถึง Kick Sauber ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยทีมแข่ง TGR Haas เอฟวัน Team มาในลวดลายสีขาวตัดแดงโฉมใหม่ ที่ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น ใช้บริการ สอง นักขับ เอสเตบันโอคอง นักขับชาวฝรั่งเศส จับคู่กับดาวรุ่งอย่างโอลิเวอร์แบร์แมน อดีตนักขับจากอะคาเดมี่ของ Ferrari โดยมีรายงานว่า สิงห์คอร์ปอเรชั่นวางแผนประกาศเปิดตัวการสนับสนุนทีมแข่ง TGR Haas เอฟวัน Team อย่างเป็นทางการ ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ร่วมติดตามความเคลื่อนไหวของทีมแข่งหัวใจสิงห์ในทุกเวทีมอเตอร์สปอร์ตโลกได้ทางแฟนเพจ Singha World of Sport